อันนี้เราก็มาถึงตึกไทเป101แล้วนะคะ เพื่อจะขึ้นไปดู ขึ้นหอคอยนะคะ ไปดูเมือง ไทเปนะคะ อันนี้ก็เข้ามาชั้นล่างละลานตาเลยค่ะ มี ของแบรนด์เนม ทุกยี่ห้อนะคะ ให้เราได้จับจ่ายใช้สอยซื้อตรงนี้เลยค่ะ ดิวตี้ฟรีค่ะ
ดูดอกไม้บานนะคะ
เรียกภาษีคืนได้ค่ะ ตอนแรกก็มาสนใจตรงดอกไม้เนี่ยค่ะ ถึงว่าทำไมคนดูกันจัง นี่ค่ะ ดอกไม้ บานได้นะคะ เป็นดอกไม้ปลอมนะคะ เป็นผ้านะคะ นี่ค่ะ กำลังบานแล้ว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 แล้ว นี่ค่ะ เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเข้ามา ถ่ายภาพกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาจัดดอกไม้ได้สวยมาก หลาย อันนี้เราก็ เดินขึ้น จะไป ขึ้น หอคอยแล้วนะคะ มีทางเข้าค่ะ ตั๋วก็ประมาณ 600 บาทต่อหัวนะคะ นี่ค่ะ พอขึ้นมาชั้น2ก็ มองลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเห็น มุมต่างๆภายในงานนะคะ อันนี้เป็นการจัดงานเฉพาะนะคะ คุณป้าก็ ขึ้นมาแล้วก็ หมายตาไว้ว่าถ้าลงไปเมื่อไหร่ก็จะซื้อ อะไรติดไม้ติดมือสักหนึ่งอย่างนะคะ เป็นที่ระลึกว่ามา
เรากำลังรอคิวนะคะ
ถึง ไทเปนะคะ
บัตรตรงเราพอดี
อันนี้ระหว่างรอคิวนะคะ
รอคิวต่อไป
เพื่อขึ้น ก็มีเฉพาะอยู่ 4 คน 5 คนขึ้นนะคะ อ๋อ 4 คนค่ะ นอกนั้นเขาก็ไปช้อปปิ้งหรือ ไปซื้ออะไรทานของอร่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือรูปจำลองลิฟต์นะคะ ที่เราจะขึ้นไปบนหอคอยนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เราอยู่ภายในลิฟต์ค่ะ เร็วมากค่ะ ที่จริงเราจะต้องถ่ายจำนวน ตัวเลขที่มันวิ่งว่าอยู่ชั้นไหนชั้นไหนนะคะ มันเร็วตุ๊ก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 แต่ไม่คนมันเยอะค่ะ ไม่สามารถแทรกเข้าไปถ่าย หรืออยู่ตรงนั้นได้นะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วก็ทยอยออก มาสู่ ชั้นที่สูงสุดของหอคอยนะคะ เข้ามาก็ตื่นตาตื่นใจเลยค่ะ มีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ เขาประดับประดาสวยงาม มีดอกไม้ใบไม้นะคะ เป็นซุ้มให้เราถ่ายรูปนะคะ แต่ก็ต้องรอจังหวะนะคะ ผู้คนมากมายแย่งกันถ่าย เกือบทุกจุดค่ะ หลีกไปหลีกมาเพื่อมาให้พ้นกล้องก็ไม่ค่อยพ้นนะคะ อันนี้ก็ขอมาดูนอกหน้าต่างเลยนะคะ ดูชมวิวเมืองไทเปนะคะ มันแออัดจริงๆค่ะ ทุกตารางนิ้วมีแต่บ้านคนนะคะ คิดว่าต่อไปก็คงจะต้องทะลุทั้งขึ้นฟ้ามากกว่าพื้นดินนะคะ เพราะว่า มันไม่มีที่จะ ว่างเว้นนะคะ ถ้าใครมี ที่ดินนี่สงสัยจะรวยมหาศาลเลยนะคะ นี่ค่ะ บาดเสียวนะคะ ก้มดูไปก็ไม่ค่อยอยากมองนะคะ ตอนนี้ก็เดินทั่วไปตรงไหนว่างนะคะ ตรงไหนว่างก็ขอถ่ายรูปสักหน่อย แทบจะไม่มีค่ะ เด็กก็เยอะ เด็กก็อยากดู ผู้ใหญ่ก็อยากดูนะคะ อันนี้มีหน้าต่างหนึ่งทำสวยนะคะ เหมือนหลอดไฟหรือความคิดอะไรทุกอย่างนะคะ เข้าใจนะคะ นี่ค่ะ ดูไปเพลินๆค่ะ คุณป้าก็เหนื่อยเหลือเกิน เดินทาง อันนี้เป็นรูปพลุนะคะ งานฉลอง ขอถ่ายกับยืนยันหน่อยว่ามาที่นี่จริงนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าป้านะคะ เพราะว่าอยากเก็บเป็นอนุสรณ์ ว่าเคยมาอันนี้แล้วก็ออกมาแล้วนะคะ สิ้นสุดตรงนี้คือกลมๆนี่คือตัวถ่วงนะคะ ถ่วง เมื่อเกิดแผ่นดินไหวอะไรประมาณนั้นนะคะ ลงมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านชาที่เรารู้จักดี นี้เหนื่อยแล้วค่ะ ขอแวะกินติ่มซำหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราไปกินติ่มซำกัน EP หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอสวัสดีก่อนค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีต่ออีกหลายคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ